ทะเบียนขาดเขาไม่รับทำพรบไม่ต่อภาษีแล้วซื้อพรบได้ไหมคำถามแบบนี้ยังมีอยู่เยอะมากๆค่ะและครูเอ๋ขอเคลียร์อีกครั้งนะคะรถมอเตอร์ไซค์ที่เราไม่ได้เสียภาษีไม่ว่าจะไม่ได้เสียภาษีไม่ได้ต่อทะเบียนมาแล้วกี่ปีก็ตามจะหนึ่งปีสามปีห้าปีสิบปีสามารถที่จะทำพรบได้ค่ะพรบกับการต่อภาษีกับกรมการขนส่งทางบกเป็นคนละเรื่องกันนะคะสำหรับพรบเนี่ยคือประกันภาคบังคับที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าคนที่เป็นเจ้าของหรือคนที่เอามาขับขี่บนท้องถนนจะต้องจัดทำพรบค่ะพรบนะคะเราใช้แค่สำเนาเล่มทะเบียนรถค่ะสามารถที่จะออกพรบได้เลยโดยไม่จำเป็นที่จะต้องเอารถไปตรวจสภาพการเอารถไปตรวจสภาพเพื่อจะเอาไปเสียภาษีกับกรมการขนส่งทางบกเป็นการต่อทะเบียนรถนะคะอันดับแรกค่ะให้เราเอาสำเนาของเล่มรถนะคะทั้งมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ไปจัดทำพรบดังนั้นจัดลำดับความสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะรถต้องทำพรบก่อนถึงจะเอาไปต่อทะเบียนได้ซึ่งถ้าทำพรบแล้วเราจะเอาไปต่อทะเบียนหรือไม่เป็นเรื่องของเราแต่ถ้าให้ถูกต้องครูเอแนะนำว่าให้ทำถูกต้องทั้งสองกระบวนการจะดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่สะดวกที่จะเอารถไปเสียภาษีไปจ่ายภาษีกับกรมการขนส่งทางบกเพื่อเป็นการต่อทะเบียนนั้นสามารถที่จะทำไว้แค่พรบติดไว้ก่อนได้เลยย้ำนะคะพรบใช้แค่สำเนาเล่มรถก็สามารถที่จะออกความคุ้มครองได้เลยอย่าสับสนระหว่างพรบและการเสียภาษีค่ะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความคุ้มครองของพรบขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะครูเอ๋วัชราวลีเอกเอ๋ประกันภัยประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล